สวัสดีครับ เจออีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เราจะมานั่งฟังการสัมภาษณ์ทหารอากาศแห่งเมืองออสเตรเลีย หรือว่าชาวอุซซี่เชื้อสายไทย <laughs> ครับผม Tommy เป็นเพื่อนสมัยจ่าตั้งแต่ก่อนจ่าเข้าทหารฮะ ตั้งแต่ปีก่อนปี สองพันหนึ่ง เจอกันในพวกใน voice chat ในคุยกันเนี่ย แล้ว Tommy เนี่ย ถ้าใครไม่ได้เล่น Yahoo Messenger แล้วไม่รู้จัก Tommy นี่คือตกกระป๋องเลยฮะ เฮ้ย เราคุยเรื่องรุ่นรุ่นไหนกันเนี่ย เพื่อนจ่ายฮะ Tommy ฮะ แต่ไม่เคยเจอกันแต่ว่าเราคุยกันถูกคอกันมาก บทบาทของ Tommy ในกองทัพออสเตรเลียในทหารอากาศ เรามาฟังประสบการณ์เขาครับว่ามีอะไรบ้าง
What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามจ่าโอนะฮะจ่าโออเมริกาคำถามที่หนึ่งนะครับ ให้แนะนำตัวแล้วก็ ถามว่ามาจากไหน หน้าตาหล่อแบบนี้มีหนึ่งเดียวในออสซี่นะผมนะครับจ่าอากาศตรีนะครับดำรงนะแชมตะเพียวนะครับมาจากจังหวัดขอนแก่น แต่ไปโตอยู่ที่จังหวัดตราด แล้วก็ย้ายกลับมาที่ขอนแก่นตอนอายุ แปด ขวบนะจนถึง สิบเอ็ด แล้วก็อายุ สิบสอง กลับไปเรียนที่ตราดอีกหนึ่งปีนะแล้วก็กลับมาเรียนที่ ขอนแก่นจนถึงอายุ สิบหก นะแล้วก็มาอยู่ออสเตรเลียนะครับอ่าหนึ่งปี หลังจากนั้นปี เก้าสิบเจ็ด มาเรียนที่ประเทศไทยจนจบม หก แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้า กลับมาออสเตรเลียใหม่ แต่ตอนนี้ตอนตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยแม่ยังมีร้านอาหารนะ แต่พอกลับมาครั้งที่สองคือแม่ขายร้านขายร้านอาหารไปเรียบร้อยนะที่เมลเบิร์นที่ Chapel Street ผมก็เลยต้องไปทำงานกับเพื่อนแม่นะทำอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะ แล้วก็เบื่อก็เลยอยากจะตามความฝันนะที่ผมเคยมีไว้ตั้งแต่สมัยเด็กอยากเป็นทหารนะทีนี้ตอบคำถามที่สองนะฮะเข้าบรรจุในกองทัพอากาศเมื่อไหร่ ยากไหมกลัวหรือเปล่านะครับอะไรที่เป็นสิ่งจูงใจให้เข้าเป็นทหารเข้าบรรจุในกองทัพอากาศออสเตรเลียนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับเมษายนปี สองพันหนึ่ง ยากไหมตอนสอบเข้าไม่ยากครับสอบอข้อเขียนก่อนแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับพอผ่านสัมภาษณ์เสร็จปั๊บแล้วก็สอบอ ร่างกายนะตรวจตรวจเลือดตรวจทุกอย่างนะเข่าเข่า ศอกหลัง ทุกอย่างนะว่าปกติไหมครบสามสิบสองไหมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปบรรจุนะฮะ เป็นนักเรียนทหารอากาศ อะไรเป็นสิ่งจูงใจคือครอบครัวผมตระกูลผมในทางปู่เนี่ยเป็นทหารม้าเป็นเวียดนาม veteran นะเป็นทหารม้า ที่ประเทศไทยนะครับส่วนพ่อผมนี่คือเป็น ทหารเรือนะครับทหารเรือของประเทศไทย ตอนแกเกษียณเมื่อสองปีที่แล้วนี่ ยศคือนาวาเอกนะฮะแล้วก็ปลดเกษียณนะครับคำถามที่สามคือช่วงบรรจุมีประสบการณ์อะไรที่ประทับใจและภูมิใจกับเหตุการณ์นั้นมีมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ได้ตอนช่วงบรรจุนะฮะตอนที่เรียนทหารเสร็จใช้เวลาเรียน basic นะของที่นี่ของทหารอากาศที่นี่คือ สิบอาทิตย์กับอีกสามวันนะครับคุณต้องเรียนทุกอย่างเขาจะโยนทุกอย่างให้คุณ คือ สิ่งที่ยากสำหรับผมตอนเป็นนักเรียนทหารคือภาษาเพราะว่ามันจะมีตัวย่อเยอะภาษาทางการทหารเนี่ยมันจะมีตัวย่อเยอะเราต้องจำให้ได้เพราะว่าเวลาสอบเนี่ยคุณต้องสะกดสะกดไอ้คำย่อเนี่ยให้ได้แล้วก็ก็จะสอนทุกอย่างนะครับแต่แต่ทหารที่นี่เวลาฝึกเนี่ยคือว่าเขาจะให้คุณไปฝึกเกี่ยวกับร่างกายก่อนตอนเช้าๆเนี่ยตื่นแต่เช้าตีห้า ต้องมาเช็คที่นอนต้องทุกมิลอ่ามิลลิเมตรเนี่ยคุณห้ามห้ามผิดนะสมมติ อ่าจัดจัดเตียงเตียงนอนของตัวเองเนี่ยแล้วก็ล็อกเกอร์เนี่ยคุณต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะขาดมิลเดียวคุณโดนทำโทษนะสมัยเป็นนักเรียนทหาร แต่ผมก็ไม่โดนนะเพราะผมไม่ใช้ไม้บรรทัดวัดตลอดนะแล้วก็ ตอนเรียนจบเนี่ยก็ภูมิใจแล้วเรียนจบไป basic แล้วนี่ต้องไปเรียนเหล่าทีนี้ผมไปเลือกเรียนเป็นเชฟนะ คือว่า อยากเป็นเหตุผลที่ผมไปเป็นเชฟเนี่ยคือว่าแม่ผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอดีตเจ้าของร้านนะฮะแล้วนี้พ่อผมมารับราชการทหารเรือเป็นนาวานาวาเอกผมก็เลยอยากจะเป็นเหมือนทั้งสองท่านคือเป็นเชฟด้วยรับราชการทหารด้วยก็เลยลงไปเป็นเชฟนะก็นั่นก็พอเรียนจบเหล่านั้นเหล่าเชฟเนี่ยผมก็เรียนเสร็จปั๊บผมก็ภูมิใจก็ได้ไป เป็นอย่างที่ผมฝันคืออยากเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับพอจบมาเสร็จปั๊บผมก็ไป ทำงานที่กองทัพอากาศริชมอนด์นะฮะอยู่ที่ซิดนีย์ นะครับทำได้อยู่ห้าปี มีหลายอย่างที่ประทับใจตอนเป็นเชฟนะผมเป็นเชฟตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จนถึง สองพันแปด นะครับแต่เป็นเชฟเนี่ยผมจะมีสองงานนะครับ คืองานเป็นล่ามแล้วก็เป็นเชฟผมจะแบบเชฟ slash ล่ามนะครับแล้วทีนี้ตอนเป็นเชฟเนี่ยผมได้ไปฝึกคือเป็นหน่วยหน่วยที่ผมอยู่เนี่ยเป็นหน่วยสนับสนุนรบนะ คือต้องเตรียมตัวพร้อมตลอดนะครับ ได้ไปฝึกหลายมีไปฝึกอยู่ประเทศมาเลครั้งหนึ่งปี สองพันสี่ นะกับทหารอังกฤษนะ British Air Force New Zealand Air Force Malaysian Singapore Singaporean Air Force ตอนนั้นฝึกประมาณหกอาทิตย์นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็มาฝึก Pitch Black ตอนปี สองพันหก ที่ North of Australia นะที่ อ่าเขาเรียกบรูมนะฮะฝึกกับทหารอเมริกันนะครับ ทหารอเมริกัน ตอนนั้นมีมีหลายเหล่ามาฝึกมันมันรวมหมดเลยอะมีทั้งอากาศทั้งเรือทั้ง Marine ทั้งอะไรเนี่ยตอน Pitch Black สองพันหกนะฮะผมฝึกที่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 บรูมที่ r u b b e s Curtin นะอ่าก็สนุกนะฮะประสบการณ์ได้มีเพื่อนแล้วก็มีปีสองพัน สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ฝึกที่ทาวน์ซิลนะกับพวก Marine จะส่งส่งคนมาฝึกกับพวกผมอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกกับทหาร Marine อเมริกันนะฮะและช่วงนั้นนะฮะปี สองพันแปด ทีนี้ทหารบกขอตัวนะขอตัว ล่ามนะเพราะไม่มีล่ามไทยก็เลยมาขอตัวผมเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ ตอนปี สองพันแปด ทหารอากาศ ที่ไปฝึกรบร่วมกับทหารราบไทยนะครับที่ รแปดนะครับจังหวัดขอนแก่นคือจังหวัดบ้านเกิดนะครับ กับ อาร์ ซี บี นะครับ แปดสิบสาม อาร์ ซี บี เนี่ย stand for Rifle Company Butterworth นะฮะคือ ร้อยปืนเล็กนะฮะ Butterworth ของของฝ่ายทหารราบออสเตรเลียนะไปฝึกแล้วก็พอจบปี สองพันแปด นะครับ สองพันเก้า พอ สองพันสิบ ผมก็ขอย้ายหน่วยนะย้ายจากเป็นเชฟเนี่ยมาเป็นอ่าเขาเรียก ทหารองครักษ์นะฮะของของที่นี่ ย้ายมาอยู่ที่แคนเบรานะฮะตอนปี สองพันสิบ มาอยู่หน่วย Australia Federation Guard นะครับถ้าเปรียบเป็นที่ประเทศไทยแล้วก็อเมริกาก็คล้ายๆกับ เป็นหน่วยรักษาพระองค์มันจะหน่วยเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยมันจะมีกองทหารกองเกียรติยศ ทหารรักษาพระองค์นะครับแล้วก็ทหาร drill drill team นะฮะคือแบบไป ควงปืนควงอะไรเงี้ยฮะผมเป็นคนไทยคนแรกนะที่ที่ไปประจำกองนั้นแล้วก็ ได้เป็นช่างภาพที่นั่นด้วยในกองในกองนั้นแล้วก็เป็นก็เรียกอะไรนะเป็นทหารกองเกียรติยศด้วยคือต้อง เดินสวนสนามด้วยนะถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีคนแทนผมผมก็จะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยถ้าหัวหน้าสั่งอะไรเงี้ย แล้วนี้สิ่งที่ประทับประทับใจมากที่สุดคือ มีมีอยู่สองอย่างนะสองอย่างอย่างแรกก็คือฝันว่าวันหนึ่งอะผมจะได้เจอ Queen Elizabeth ที่สองนะฮะและเวลาใช้เงินนะผมจะเห็นภาพของพระองค์เนี่ยตลอดผมก็เลยเจอจริงๆแล้วก็ได้ถ่ายภาพของพระองค์ แล้วก็ ภาพของผมอะที่ผมถ่ายเนี่ย ผมเป็น คนไทยคนเดียวนะทหารคนไทยคนเดียวเพราะตอนที่ถ่ายภาพเนี่ยทหารที่ได้รับงานเนี่ยมันมีอยู่สาม สาม สามนายนะ จะมียศเท่าผมเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็มีจ่าเอกจ่าอากาศเอกอีกคนหนึ่งและนี้ภาพที่ผมถ่ายได้ไปตีพิมพ์นะใน เขาเรียกอะไรในโซเชียลมีเดียแล้วก็ หนังสือพิมพ์ของทหารนะฮะจะมีชื่อผมตอนนี้ถ้า เขียนชื่อไปมันก็จะขึ้นนะฮะ จะจะมีรูปของพระราชินี แล้วก็รูปผมอยู่background ก็มีนะ ตอนที่ ข่าวมันออกในประเทศเนี่ย อันที่ประทับใจอีกอย่างก็คือที่อเมริกาผมไม่รู้นะ แต่ถ้าของพวก British หรือพวก Commonwealth เนี่ย ประเทศไหนที่ colonized by by English หรือ British เนี่ย เขาจะรู้ว่า Edinburgh Tattoo เนี่ย เป็นการโชว์ ของทหารคือก็จะมีพวก drill team มีพวก secret drum team มีพวกอะไรเงี้ย แล้วผมอะฝันอะว่าอยากจะไปอยู่เป็นส่วนนั้น และทีนี้หน่วยผมอะปี สองพันสิบอะได้ไปร่วม ในงานโชว์ครั้งนี้ นั่นก็เป็นหนึ่งในที่สิ่งที่ผมประทับใจและผมอยากจะทำที่สุดก่อนก่อนที่จะตายนะฮะ เพราะเขาเรียกว่า bucket อ่า bucket list คือผมได้ได้ทำยังภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ไอ้ว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้ทำก็ได้ทำนะฮะคำสาคำถามที่สี่นะฮะ ตอนเป็นทหารมีคนเหยียดสีผิวพี่ทอมไหมเพราะเป็นคนเอเชียมันมันก็ต้องมีฮะเพราะว่าที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันจะไม่เหมือนอเมริกานะครับ เพราะว่าคนต่างเชื้อชาตินะเอาง่ายๆเชื้อชาติคือสีผิวเนี่ยคนเอเชียเนี่ยจะมีแค่ประมาณ หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์ที่ในโรงเรียนทหารเนี่ยที่ผมไปเนี่ยคนเอเชียมันมีไม่เยอะมีน้อยมากประมาณ หนึ่งหรือสองคนนะฮะในต่อต่อหนึ่ง flight อ่าหนึ่ง flight เนี่ยจะมีแค่คนเดียวนะครับแต่ถ้าคอร์สหนึ่งเนี่ยกลุ่มของผมเนี่ยคือคอร์สของผมเนี่ยจะมีคนเอเชียแค่มีผมคนเดียว มีผู้หญิงผิวดำอีกคนหนึ่งเป็นคนฝรั่งเศสที่ที่มาโตที่นี่ ทีนี้มันเหยียดสีมันก็มันแต่มันจะเหยียดตรงๆเลยไม่ได้ มันจะล้อบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็ไม่รู้ไม่ชี้เราคือถ้าสมมติมันมากเข้าหรือคนมาแกล้งอะไรเออเราเราเราสามารถเขียนก็เรียกเขียน report แล้วก็ส่งไปว่าเราไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มามีความปรับความเข้าใจแล้วก็ส่งเรื่องไปผมผมเคยฮะเคยส่งเรื่องไป เพราะว่ามีเคยมีหัวหน้าที่มันมันชอบแกล้งอะไรผมว่าส่งเรื่องไปฮะแล้วผลสุดท้ายก็มันก็ไม่ไม่มีความหมายอะไรส่งไปก็เท่านั้นนะมันมันทำอะไรไม่ได้มันแค่การเหยียดการการเหยียดสีผิวอะไรเงี้ยผมแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อย take it serious นะครับ คำถามที่ห้าช่วงบรรจุเคยมีความรู้สึกท้อไหม ท้อมีเยอะฮะแต่แต่ไม่ได้ท้อเกี่ยวกับการงานนะคือท้อแบบเฮ้ระบบระบบไอเขาเรียกอะไรอะระบบโปรโมชั่นหรือเลื่อนยศเนี่ยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันมันคนละอย่างมันไม่เหมือนเมืองไทยไม่เหมือนอเมริกานะประเทศนี้คุณต้อง rely on report นะคือทุกปีเนี่ยก็จะมี report นะฮะหัวหน้าถ้าหัวหน้าชอบคุณก็จะก็จะเขียน report ว่าคุณดีอย่างนั้นคุณดีอย่างนี้บางคนเขาเรียกอะไรอ่ะเชิญหัวหน้าไปบาร์บีคิวนะครับเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเออพวกนั้นมันก็จะไปไวหน่อย แต่ถามว่าผม คิดมากไหมผมไม่ไม่ไม่ได้คิดมากเลยยศยศจะจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปมันจะยังไงมันก็เหมือนเดิมนะผมผมไม่ได้อันนั้นมากไม่ได้ซีเรียสเรื่องยศมากนะนะครับแล้วก็ เพื่อนผมบางทีเป็นฝรั่งแท้ๆนะทำงานสามสิบสองปีสามสิบสองปีมันก็ยังจ่าอากาศตรีเหมือนผมเนี่ยเป็นมาสามสิบสองปีนะเป็นทหารเป็นฝรั่งเนี่ยนะครับมันมันมันแล้วแต่นะครับไอการยศที่เนี่ยถ้าถ้าคุณเลียเป็นคุณก็จะไปขึ้นไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็อีกคำถามนึงคือแล้วถ้ามีปัญหาแก้ยังไงใช้อะไรเป็นพลังให้สู้กับอุปสรรคก็ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะอยู่ที่นี่คุณทำงานเสร็จปั๊บกลับบ้านคุณก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวคุณก็เอาเวลาให้กับครอบครัวมากที่สุดงานจบก็จบไปนะฮะเช้ามาตื่นใหม่แล้วค่อยค่อย คิดแก้ปัญหาใหม่นะแต่ที่นี่ดีอย่างนะคุณถ้าคุณท้อคุณแท้คุณก็ไปหา chaplain นะเป็นคุยหรือไป คุยกับจิตแพทย์เขาจะมีจิตแพทย์ตามโรงพยาบาลคุณถ้าคุณเครียดคุณอะไรคุณก็ไปหาหมอธรรมดาแล้วก็ให้เขานัดกับจิตแพทย์แล้วก็คือคุยจิตแพทย์อะไรเงี้ย มันดีอย่างนะเวลาคุณท้อคุณอะไรเงี้ยคุณไปคุยมันมีได้หลายมันมีได้หลายอย่างนะคือไปคุยกับ chaplain แล้วก็คุยกับ จิตแพทย์แต่ไม่ได้จิตจิตแพทย์เนี่ยคือคนที่ให้คำปรึกษาแต่ไม่ได้จิตแพทย์ที่ให้ยานะคนคนละอย่างถ้าจิตแพทย์ที่ให้ยาก็จะมีอีกหนึ่งคือหมอต้องส่งไปอีกอ่าอีกจิตแพทย์หนึ่งนะฮะถ้าคุณแบบเครียดมากๆหรืออะไรมากๆเนี่ยคุณถึงได้กินยาจะโอถามว่าคิดยังไงกับคำว่าผู้นำนะฮะคำว่าผู้นำมันแล้วมันก็แล้วแต่นะว่าใครเป็นผู้นำคือว่าถ้าคุณเป็นผบหมู่เนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ย ในหมู่ของเราเนี่ยเราไปสั่งเขาทำเนี่ยเราทำได้ไหมถ้าเราทำไม่ได้เราอย่าไปสั่งผบหน่วยผบพันผบ กรมผบพลผบ กองทัพอะไรเงี้ยคุณก็ต้องรู้ว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณอย่าไปสั่งให้ลูกน้องทำอย่าง ทำโทษลูกน้องคือว่า ถ้าสั่งลูกน้องเนี่ยวิดพื้นสองร้อยทีถ้าคุณทำไม่ได้คุณอย่าสั่งให้ลูกน้องทำแล้วก็ทำให้ทำตัวให้เป็นผู้นำคือโชว์โชว์ทุกอย่างนะครับว่าเออเราเป็นหัวหน้าที่แคร์ลูกน้องไม่สบายถามเขาเป็นยังไงถามสารสุขสารทุกข์สุขดิบนะครับถามเขาว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงก็ต้องแคร์เขาเหมือนกับเป็นพี่น้องด้วยกันอ่าก็เรียกเป็น brotherhood นะฮะในในในทหารทุกทุกประเทศนะผมที่ผมคิดว่านะคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะคิดว่าเป็น brotherhood แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี brotherhood มันจะมีคนที่รักเราด้วยแล้วก็คนเกลียดเราด้วยเราก็ต้องระวังนะเพราะอย่างผมเนี่ยที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยคนเอเชียที่เป็นทหารเนี่ยคือส่วนน้อยมากนะครับคือแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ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 ทัพคือเราเราก็ต้องก็เรียกอะไรนะเราก็จะไป อันนั้นมากไม่ได้เรียกร้องมากไม่ได้ฮะเราก็ต้องทำใจฮะพอเราฝึกมาแล้วความอดทนเรามีเราก็ต้องทนต่อไปนะครับคติเตือนใจคำถามที่แปดนะจ่าโอถามว่าคติเตือนใจเนี่ยผมไม่มีคติเตือนใจก็แค่คุณอยากทำอะไรคุณดันความพยายามของคุณมีเท่าไหร่ดึงมาให้หมดความฝันคุณมีคุณอยากเป็นอะไรคุณดึงมาความประสบผลสำเร็จมันจะเข้ามาในตัวคุณเองอย่างผมเนี่ยฝันว่าอยากเป็นทหารก็ได้เป็นฝันอยากเป็นเชฟผมก็ได้เป็นอยากเป็นช่างภาพผมก็ได้เป็นอยากเห็นพระราชินีผมก็ได้เป็นอยาก อยากจะไปฝึกที่ประเทศไทยผมก็ได้ทำ อยากเป็น เข้าไปร่วมอยู่ใน military tattoo ผมก็ได้ทำนะฮะอยากอยู่หน่วยนะครับคือทหารรักษาพระองค์แล้วก็ทหาร กองเกียรติยศแล้วก็ทหาร drill team อย่างเงี้ยผมก็ทำได้ผมก็ภูมิใจฮะพยายามสอนให้ตัวเองฝึกความอดทนของตัวเองความพยายามของตัวเองและคุณจะทุกอย่างอยู่ในในจิตนึกคิดของตัวเองนะฮะถ้าคุณอดทนได้ทุกอย่างมันก็จะไปได้แต่คุณไม่มีความอดทนมันก็จบอ่าก็ตอนนี้ผมก็ออกจากทหารแล้วนะในใจไม่ได้อยากออกนะฮะแต่ก็ต้องออกเพราะว่าที่นี่ถ้าคุณบาดเจ็บในหน้าที่เนี่ยคุณวิ่งไม่ได้คุณ ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็คุณต้องออกนะฮะผมว่า ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญนะฮะมาแปดปีแล้วคืออยากจะฝากเตือนครับไอ้น้องๆนะครับที่อยากจะเป็นทหารของต่างประเทศนะคุณบ้าพลังได้นะแต่คุณต้องดูด้วยนะครับว่าร่างกายเราแก่ตัวไปมันจะลำบากอย่างผมมาตอนที่เป็นวัยรุ่นนะครับตอนไปฝึกกับแบกเป้แบกอะไรอย่างเงี้ยหกสิบกิโล ปืนปืนที่ใช้เนี่ยคือ เอฟ เอ ดี เอ เนี่ยเก้ากิโลนะเก้า เก้าจุดหนึ่งกิโลไม่รวม magazine แล้วก็ตัวพวก Kevlar อะไรเงี้ยทั้งตัวเนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลนะฮะต้องแบกแล้วก็เดินต้องเขาเรียกอะไรนะต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยฮะจำไว้นะว่าคุณบาดเจ็บคุณออกกำลังกายไม่ได้คุณต้องโดนปลดนะทหารต่างประเทศนะฮะคุณเดินเรื่องแล้วคุณบาดเจ็บในหน้าที่ไหมอะไรเงี้ยมันมันคุณต้องระวังนะเพราะว่าอย่างระบบของออสเตรเลียเนี่ยคือถ้าคุณบาดเจ็บเนี่ยพอคุณออกเสร็จปั๊บคุณต้องเดินเรื่องคือสู้สู้กับอ่า ดี วี เอ นะฮะที่คือ Defense Veteran Affair นะครับคือเป็นหน่วยที่ดูแลทหารที่ทุพพลภาพหรือทหารพิการหรืออะไรเงี้ยฮะ คุณที่ออสเตรเลียเนี่ยคุณต้องเดินเรื่องสู้เขาคุณต้องดูอ่า medical record มาโชว์ว่าคุณบาดเจ็บในหน้าที่จริงตอนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ยคุณต้องมาสู้เขาแล้วบางทีก็ต้องได้ไปเขาเรียกอะไรนะไปขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ อ่าส่วนใหญ่จะจะเป็นนะจะ ทหารที่แบบบางคนออกมานะครับออกมาแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรเงี้ย มันมีนะที่อังกฤษนะครับแคนาดานะครับออสเตรเลียคุณเป็นทหารคุณต้องถนอมร่างกายนะอย่าไปบ้าพลังสมัยผมเป็นหนุ่มๆนะผมบ้าพลังยกของหนักคนเดียวอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ถามให้คนช่วยอะไรเงี้ย จนผลสุดท้ายหลังเสียต้องได้ออกจากทหารนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจของจ่าโออเมริกาด้วยนะครับผมจ่าอากาศตรีดำรงชันตะเปียหรือจ่าแชปปี้ก็ลาเพียงแค่นี้นะฮะ ไว้มีโอกาสแล้วคอยค่อยคุยกับจ่าโออเมริกาใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ของทหารออสเตรเลีย เชื้อสายไทยเรียบร้อยแล้ว หวังว่าพี่ๆน้องๆคงจะชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe แล้วยังไงเดี๋ยวจ่าจะหาสาระดีๆมาฝากอีกครับ สวัสดีครับผม